君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนิ้วไถไรเดอร์นะครับ วันนี้เราจะมาลองล้อ JOYCULT นะครับ หลังจากที่เรารอประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นสินค้าที่มีตำหนินะครับ เพราะว่าเขาขายในราคาพิเศษนะครับ อาจจะมีฟองอากาศนิดนึงนะครับ อยู่ที่ตัวล้อนะครับ แต่เราไม่ได้ซีเรียสอะไร ตัวนี้เป็นทรง street นะครับ นี่เลย แพ็กเกจก็มาแบบนี้นะครับ ไม่ได้มากับถุงนะครับ ถ้าเป็นถุงผ้านั่นคือจะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ เราจะมาใส่กับแผ่น สามสิบห้า มิล deadwood นะครับ พร้อมกับลองตัว DUCKYTAPE กันด้วยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใน feeling ตอนนี้นะครับ ที่โดนตอนนี้นะครับ คือมันจะเหนียว เหนียวก็ไม่เหนียว นึกออกไหมมันเหนียวแบบ มันกันน้ำ ผมว่ามันน่าจะเป็นเทปกันน้ำนะ ถ้าไทยมีลองไปซื้อมาลองลองตัดซื้อมาตัดแล้วก็ใส่กันดูนะครับ อาจจะได้ feeling โชว์นะครับ โชว์แผ่นข้างในอย่างนี้นะฮะ โชว์สติกเกอร์นะครับ custom สติกเกอร์กัน แต่ความรู้สึกก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เพิ่มน้ำหนักให้มากกว่าเป็นโฟม พวกโฟม grip tape อย่างนี้นะฮะ น้ำหนักเพิ่มแล้วก็ control control ง่ายขึ้นนะครับ ควบคุมในในการไปไกลในเล่นกับอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้นนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาโอเค ส่วนถ้าจะเป็นแบบ kickflip อะไรอย่างงี้ก็อาจจะติดดีแต่ว่าต้องทำความเข้าใจครับกับทำความคุ้นเคยแล้วกันทำความคุ้นเคยกับแผ่นกับหน้าหน้าเทปให้ดีนะครับ ข้อเสียก็คือหนึ่งฝุ่นมันเกาะง่าย ฝุ่นเกาะง่ายแต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันทำความสะอาดง่าย จะล้างน้ำแบบว่าไม่ต้องล้างให้มันโดนแผ่นตรงนี้นะ แค่ให้น้ำมันหยดผ่านแล้วก็เอาผ้าอะไรเช็ดเงี้ยมันฝุ่นก็จะออกแล้วก็กลับมาเหนียวเหมือนเดิมนะครับ ความรู้สึกคล้ายๆกับไอ้ของเล่นที่เราเล่นตอนเด็กๆที่มันจะเป็นเจลลี่อ่ะแล้วเราก็ขว้างอ่ะผมไม่รู้ว่ายุคนี้มันยังมีอยู่เปล่านะ แต่ยุคผมมันมี มันคล้ายๆกับเยลลี่ยังไงสักอย่างนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะลองใส่กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะสนุกแค่ไหนไปดูกัน
เป็นโสดทำไม
ผมกลัวผู้ชาย
เป็นโสดทำไม
ผมกลัวผู้ชายว่าผู้ชายจะลวงหลอกหนูเป็นคนบ้านนอกหนูเข้าบางกอกผมกลัวผู้ชายหนูเข้าบางกอกผมกลัวผู้ชาย
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะลวงคนไว้ไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเธอเราอยู่วางเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไม กลุ้มใจในยามร้อนรน ควรหาคนรักสักคนไว้เปลือกลนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มที่ชา